สวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นัทกับน้องนิเยี่ยมเที่ยวที่มีแววคาเฟ่ข้างในเป็นไงพาไปชมกันเลย
ร้านมีแววคาเฟ่อยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ร้านมีแววคาเฟ่นี้เรามาเป็นรอบที่สองเลยใช่ไหมครับพี่นัท
ได้ครับ
อ่าน้องนิวกับพี่นัทปั่นเรือเป็ดไปกระกงแล้วนะครับ
นัท บ๊ายบาย
หลังจากเราปั่นเรือเป็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสั่งอาหารด้านในกัน เดี๋ยวเราไปนั่งห้องแอร์กันเลยครับ เดี๋ยวป่าจะถ่ายบรรยากาศด้านในให้ดูนะครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้จะเป็นต้มยำน้ำข้นทะเล แล้วก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็จะเป็นไก่ทอด ไข่เจียว ผัดขี้เมาปลากระพง ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ร้านมีแววคาเฟ่ใช้วัตถุดิบดีมากของสดใหม่ทุกวันนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ่าเมื่อทานอาหารเสร็จเดี๋ยวพี่นัทขอปั่นเรือกระแปะขวัญอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ
ไหน ขึ้นที่ไหนคะเฮ้ยพี่นัทไปแล้ว ไปนิวค่อยๆเดินไป ไป น้องนิวหันมานี่หน่อย น้องนิว ไปจับมือป่าป่ะ น้องนิว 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 ป่ะดูน้ำตกก่อนป่ะ
เอาวันนี้ป่ากับพี่นัทแล้วก็น้องนิวต้องบายบายเพื่อนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย